เมื่อกี้เราฟังไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ตอนนี้เรามาฟังเรื่องอาหารบำบัดโรคมะเร็งปากมดลูก ซึ่งมีหลายอาหารมากเลยนะคะ ประมาณ 12 ชนิดนะคะ ที่เราควรรู้ว่าสามารถลดอัตราการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุเซลล์ต่างๆ แล้วทำให้อัตราการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลดลงได้นะคะ ติดตามรับฟังกันเลยนะคะสำหรับอาหารของ ที่จะช่วยต่อต้านการเกิดมะเร็งได้นะคะ เมื่อตะกี้เราก็ได้ฟังคลิปเรื่องการเกิดมะเร็งปากมดลูกไปแล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่ 258 ตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเราก็จะขออนุญาตระบุลงลึกไปเลยนะคะว่า ทั้งการรักษาด้วยการผ่าตัด การให้เคมีบำบัด การฉายแสงก็ดีนะคะ ล้วนเป็นตัวรักษากันที่ปลายเหตุ แต่ถ้าเรารับประทานอาหารนะคะ ทั้งหมด 12 อย่างต่อไปนี้ก็อาจจะช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็ง ซึ่งเป็น มะเร็งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือสุภาพสตรีที่อายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะคะ อาจจะช่วยได้ค่ะ อันดับแรกก็คือแครอทมันเทศแล้วฟักทองนะคะ กลุ่มอาหารเหล่านี้นะคะ ก็คือกลุ่มที่ให้เบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยว่าสามารถที่จะทำให้วิตามิน A เนี่ยถูกดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอัตราการอักเสบนะคะ และอัตราการเกิดเซลล์มะเร็งลงได้ด้วยนะคะ ทั้งไบโอฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในพืชผักผลไม้สีส้มเหลืองเนี่ยยังมีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็งอีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นมะละกอนะคะ ผลไม้สีส้มก็อุดมวิตามินทั้ง A และเบต้าแคโรทีน วิตามินซี แคลเซียมนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกได้นะคะ ทับทิมนะคะมีกรดแอลลาจิกนะคะ ซึ่งช่วย ลดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ผิดปกติได้นะคะ จากงานวิจัยนะคะ ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณค่อนข้างสูง ซึ่งก็คือโพลีฟีนอลนะคะ ส่วนบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีเป็นผักที่มีสารฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C เยอะค่ะ ถั่วนะคะ ถั่วหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วลิมา ถั่วเหลืองนะคะ ล้วนที่จะมีสารแคโรทีนอยด์สูงนะคะ ซึ่งเป็น superfood ที่ช่วยต้านมะเร็งอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จักถั่วให้มากขึ้นนะคะ การรับประทานถั่วก็ช่วยได้นะคะ ส่วนกลุ่มผักใบเขียวนะคะ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฟลาโวนอยด์ก็ดีนะคะ ก็รับประทานผักเยอะๆกันนะคะ ตระกูลกะหล่ำนะคะ ทุกอย่างช่วยได้ค่ะนะคะ มีทั้งฟลาโวนอยด์ซีลีเนียมนะคะ ช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระได้เด็ดมากเลยนะคะ whole grain นะคะ เป็นธัญพืชนะคะ ก็ เราก็รับประทาน whole grain นะคะ เป็นกลุ่มที่ให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ให้ไฟเบอร์ค่อนข้างสูง หอมกระเทียมนะคะ อุดมไปด้วยสารซีเลเนียม และก็มีแร่ธาตุและวิตามินนะคะ เพื่อต้านอนุมูลอิสระได้ สาหร่ายทะเลค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ จากงานวิจัยสาหร่ายทะเลช่วยต้านมะเร็งได้ดีนะคะกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ ก็ลดความเสี่ยงของมะเร็งได้ดีมากนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ HPV ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะนะคะ ก็อยู่ในปลา ปลาทั้งหลายนะคะปลาทะเลปลาทูปลากระพงนะคะ โอเมก้า 3 ก็เป็นทั้งหมด 12 อาหารที่ช่วยป้องกันมะเร็งได้นะคะ ก็ฝากไป